จนพอพอแล้วจน
ลองลองโทรไปพู้นโทรหาป้าอ้อมนั่นล่ะเขา
ใครได้ขึ้นปานนั้น
โอ้
อยู่หั้นล่ะ
ตัวกราบน่ะใส่ดูเรียวไทม์เจ้าเถา
อืม นี่เออ
แม่ติ๋ม เรียวไทม์เจ้าได้ใส่
ก็เห็นแล้วเด้วั่งหนึ่งหั่นน่ะ
เอาเห็นอยู่ใส่อยู่ท่านได้เห็นอยู่สวัสดีค่ะ
เอา เอาอีกละไล่
ใส่ใส่
บ่ไล่ยังยามมื้อแลงบัดมันบ่มีคน
ไว้ก็ไล่ไปเลยแล้วใส่ยามใดก็ได้จ้ะ
ไปก็ ตายแล้วไล่ตายเลยจังซี่เลยเห็นว่าไล่คราวเดียวเด้
เออ
ไล่โลดหยังก็เป็นเงินแม่น
โอ๊ยอยากกินน้ำ น้ำคอแห้ง
เออ
เอาไปไปเอามา
จ้ะ
เออ
ปิดบ่นั่นน่ะ
ผู้ละขวดนะไปไปเอาไปโอ้ยกุญแจอยู่ฝั่งทางนี้เด้อเอา
สวัสดี
โอ๊ยไป
มาผู้ละขวด
ค่ะ
เอาโลด
สุขุ
เออ
บ่เห็น
สุคน
สั่นๆๆเออโอ
บ่รู้
สวัสดี
เคๆ
ในประเทศนอกประเทศมื้อนี้อยู่กับแม่ติ๋มบ้านสวนนะคะ อยู่ด้วยกันนะ
สวัสดีค่ะแม่ติ๋มบ้านสวนนะคะ
อยู่กับคนสวย
<laughs> แม่ติ๋มบ้านสวนลงแล้วนะคะ
เออ
ไปหาอยากกินน้ำไหมล่ะ
บ่ได้ไล่โดนแล้วบ่ได้ไล่โดนแล้ว
โอ้ยบางบางสิเอาน้ำมาสู่กิน
จักหาอีหยังดอกนี่โอ๊ยขาอันนี้แหมคือบ่สมศักดิ์ศรีแท้วะใส่จนสั่นเนาะ
มันหนักยาวอันใหญ่ไปหลาย
ดิ
อืม คอแห้งปากแห้ง
อืมแล้วกินน้ำดูดู
อืม
กินแลงกับหยัง
มันร้อน
อืม
โอ้ย พากันกินเนื้อย่าง
ติกินอยู่ไสอยู่เรือนนี่หวะ
พู้น เรือนพู้นล่ะ
โอ้อยู่เรือนพู้นน่ะ
เออ
โอ้นี่เด้ real time อืมได้ล้านหกล้านหกล้านหกนี่มา
ได้เงินนั่น ได้เงิน Facebook จักเที่ยไปเดี๋ยวนี้
โอ้ได้เที่ยเดียว
ติ
เออแต่พู้นล่ะปีกายนี่
แต่ปีกายว่ะ
เออ
ป๊าด มันเป็นจั่งใด
เจ้าว่าเอ้ามันสิเป็นจั่งใดมันก็บ่ได้หั้นแหล้ว
เป็นจั่งใด บ่ บ่ไปบ่มาเลยแม่นบ่ บ่ติงเลยแม่นบ่
แม่ นบ่ไปไส
อืม จั่งซี้ก็มีเนาะ
เออ
เขาผ่านว่าซั้นก่อนบ้านเขาพู้น
เออมันบ่ได้แหมมาต่อย
อืม ข้อยก็งึดอยู่คือกันล่ะ
คันมันได้มันก็ได้เพิ่นสิตั๋วเฮ็ดหยัง
จั่งว่า
เออ มันบ่ได้ สวัสดีค่ะ
อะ
ยายต้อยบ้านนอกมาสวัสดีสุผู้สุคนป๊าดคือขวดใหญ่แท้ยามแม่
เอาแบบขวดนี้บัดนี้เอาผู้ละขวดพกไปเลย
จ้ะป๊าดร้อยเก้าสิบแปดเขาเขาตัดภาษีเจ้าไปรึแม่ติ๋มยังหักพันหักอยู่เนาะยังพันหักอยู่
อืม ถูก อืม ถูก อ้าว
มื้อนี้มาพบปะพี่น้องซุมื้อยากแรงมื้อนี้บ่ได้อยู่เรือนมาเล่นนำหมู่
ออก ออกนอกบ้านนอกเมืองติ
สิพากันไป <laughs> ซิวๆ
<laughs>
ไปหาบ่าวหมอลำไปเล่นบ่าวหมอลำว่าซั้น <laughs>
ชิวๆติ
อืม
ยายต้อยมื้ออื่นเธอจัดการเด้อ
อิหยัง
ไลฟ์สดเลย
อืม
ติคันไล่ได้
เธอจะได้ไวเลย
อืม
ไลฟ์แล้วเธอเปิด
เดี๋ยวสิให้เตอนี่พาไล่นี่ล่ะเพราะว่ายังบ่ทันได้เคยเฮ็ด
เปิดใส่เปิดใส่
อืม
กดหม้องใดเข้าหม้องใด
เฮ็ดจั่งใด
คือกัน
หั้นนะ
เออที่แรกบ่ทันได้รู้จักดอก
คือกัน
บ่กดหม้องเปิดหม้องใดอือ
มันโดนแล้ว มันห่างการไลฟ์สดมาโดนแล้วตั้งแต่สมัยไลฟ์สดอั่น Facebook พู้นเนาะ
อืม อืม ฮ้วย แต่สมัย Facebook ไลฟ์เทื่อละสองชั่วโมงพู้นเดะ
นี่คนเบิ่งแหม
อืม
อ้วนผู้ติดตามแหมหมื่นสองสิสิหมื่นสามมื้ออื่นเช้านี้
เออแต่มันก็ขึ้นเรื่อยล่ะขึ้นเรื่อยขึ้นเรื่อย
สิหมื่นสามของเจ้ามันหมื่นหกพู้นเนาะ
อืม อืม
สี่ห้าหกโอ้ห่างกันหลายอยู่
บ่เป็นหยังไปเรื่อยๆ
นี่เห็นบ่บางแลงนี่ไลฟ์
เออคลิปก็ลงไป เออ
นี่นี่ทุ่มหนึ่งบ่มีคนเบิ่งเห็นบ่ข้อยเฮ็ดขี้ร้ายบ่เห็นบ่นั่นคนเบิ่งเอ้าเอามาขึ้นไวแท้
อืม เท่าใดล่ะ
ห้าพันห้า
ติ
<laughs> นี่นี่เฮ็ดมื้อนี้เด้อมื้อนี้
ลงคราวเดียวหั้นตั่วหมื่นน่ะ
หมื่นหนึ่งแป๊บเดียว
เออ
สี่หมื่นแหม
อืม
ยี่สิบเจ็ดนาทีสี่หมื่นข้อยจนงึดป๊า
อืม ตอนซอนเนาะแล่นตึงตังตึงตัง
ดข้อยให้ตู้นุเบิ่ง อือ
อือ
พึบดึงเข้ามาเบิ่งห้านาทีเข้าไปเบิ่งหนึ่งหมื่นต่อมายังไงอ้าวตู้ว่ามันคือดีว่าซั่น
อืม อืม อืม
สี่หมื่นแปด
เออ ตอนซอนเนาะ
ฮอดบ่ทันฮอดสามสิบนาที
คลิปว่าจั่งใด
ฮะ
ว่าจั่งใด
ก็คิดว่าปกติ
ไม่ คลิปอะ
อ๋อ
เออ
รู้ว่ามันคลิปว่าเดี๋ยวเดี๋ยวสิเปิดให้สำหรับเฮ็ดมื้อนี้
อีนี่จั่งแม่นมันงามเนาะนี่แม่เนาะ
สำหรับเฮ็ดมื้อนี้
นุ่นธิดาพรเหรอ
อีแอนอรดีแม่นมันงามแท้เนาะ
ออนเอออีแอนผู้งามจ้ะ
บ่มี
หุ่นมันเนาะ
อือ
หม้องติ
อือ
ออนซอนหุ่นมันแหม
งามอีหลี คนมันเป็นคนงาม
อืมนี่ๆๆๆๆเดี๋ยวเด้ออันนี้มันก็มันมันบ่ตรงในสมมุติว่านี่แปดพันสามนี่มันมันสิขึ้นหลายกว่านั้นเดะ
ว่าจั่งใด อืม
อันนี้อันคลิปที่เฮ็ดลองล่าสุดว่างหนึ่งหั้นก็ได้หมื่นหกเนาะ
อืม
ต่อมาคลิปอันนี้
ก็ปังปานนั้นตั่ว
บ่บ่มันมันบ่ปังได้หลักแสนคืออันนี้ก็อันนี้ห้าพันห้า
โอ๊ยหางเที่ยงก็บ่ฮอดดอกแม่เอ๊ย
มันสิมีอันปังคือของเจ้ามันสิมีคลิปหนึ่งปังอะนะ
อืม สี่ให้ผาคลิปอันเดียวเดะแม่ติ๋มอืม
เออมันคลิปเดียวปังมันสิดึงหมู่ขึ้นหมดเออแต่ว่าของข้อยมันบ่มันบ่ปังยาวสุดก็นี่มันมันสิแบบเท่อกันไปหมดคลิปละสี่หมื่นห้าหมื่นเจ็ดหมื่นแสนจั่งซี้นะมันสิบ่จ๊าดขึ้นหกแสนคือเจ้าแหม
เออ เออ
จรวดติ
เออของเราขึ้นแบบขึ้นขึ้นที่แรกดึงตัวเดียวขึ้นอันที่ว่านั่งยำแงงเอาอั่นเอาติ๊บใส่อันกางเกงในอะนะ
อืม เออ เออ
เออนั่นล่ะอันนั้นล่ะพาหมู่ปังพอดีดึงซุมนี้ของของอีอาม
อืม เออ ใบอาม ๆ ๆ เออ บัดต่อมาก็อีอามโอ้อีอามอืม
เอออีอามมาปังอีกมาปังอีกเป็นสี่แสนห้าแสนดึงขึ้นมาหมด
อืม สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สิบล้านดวงตา สิบล้านดวงตาเด้อจ้าเด้อ
ไสล่ะนี่วะเดี๋ยวเบิ่งก่อนใช่หรือเปล่าอันนี้ก็บ่แม่นอันหมื่นสองหนึ่งอันที่มันปังๆที่เราเห็น
จักไปเบิ่งหยังอยู่นี่ดอก ไปเบิ่งอยู่ช็อตก็บ่โหลดบ่
เออมันมันมันบ่เราเฮ็ดมื้อนี้แหมเฉพาะมื้อนี้แหม
ก็นั่นล่ะ มื้อนี้มันก็เห็นโลดตั่วเธอ
เบิ่งอยู่ช็อตจั่งใดดอกเนื้อหานั่นตั่วเนาะที่ว่าทั้งหมดนี่หว่า
โอ๊ย ไม่ อยู่หม้องหนึ่งหั้นอีก ออกไปดู
บ่อันนั้นมันบ่ได้เรียงให้เรา
ติ
เออมัน
อือ
นี่แหมข้อยเบิ่งว่าข้อยเบิ่งว่างเว็นนี่มัน
เออ
อยู่ไสวะเดี๋ยวๆๆสี่หมื่นห้าหมื่นสองนี่ห้าโอ้บ่แม่นหนึ่งสองสามพันสี่พัน
อืม ฝากช่องยายต้อย บ้านนอกแหน่เด้อจ้า แม่ติ๋มบ้านสวนเลาปังนะ เลาติดกระแสเด้อ
ปังอลังการ
<chuckles> คือปังอลังการติดกระแส ฝากช่องยายต้อย บ้านนอกแหน่เด้อจ้า
เอออย่าไปต่อยแห่งจังโอ้ยแห่งปังเด้อจ้ะพี่น้อง
<chuckles> อือ ติดกระแส
ปังๆนะคะ
ปังปุริเย่นะจ๊ะ
ปังปุริเยปุริเยนะคะเพื่อนๆจ๋า
อืม
อ้าว บัดห่าเราสิหาคือบ่พ้อบัดนี้ บัดห่านั้นคือเทอเร่ออยู่
มันหายากเขาเบิ่งเขาบ่เบิ่งจักเที่ยเบิ่งซิ
อืม
เขาเบิ่งอยู่คลิปเรียวโลดอยู่เรียวโลดแม่ติ๋ม
ไสเบิ่งดูหม้องจั่งใดเหลียว
พี่เบิ่งอยู่
แตะ นี่เด้
เออบ่
หือ
เบิ่งอยู่ช่องใหญ่เลย
นี่บ่
ไม่
อา
เอ้า ไส
ช่องใหญ่
ช่องใหญ่อยู่ไสวะ
นี่ไงแดงๆอะนะ
อ๋อ YouTube นี่บ่
เออ
เอาเพราะว่าอีกแล้ว นี่บ่
เอ้าเขาเบิ่งแต่อยู่หั้นเด้เออ
เอาไสบัด
ไสช็อตเจ้า
ดูช่อง ดูช่อง
เออดูช่องแล้วก็ดูช็อตนะเออ
อ๋อ ติ จะดูคนละหม้อง
ไปเบิ่งหม้องหั้นมันเบิ่งยากแม่นนั่นล่ะเขาไปซ้ายลายอยู่ตั่ว
นี่บ่
นั่นแล้ว
มันบ่ตั๋ว มันบ่จริง
บ่จริงก็ช่างมันเบิ่งโลด
มันบ่จริงนี่เห็นบ่นี่
เออ
เห็นบ่ ที่จริงน่ะเด้อ เขาสิบอกให้ แปดพันแปดนี่ที่จริงบ่แม่นเดะ
เออ เออก็นั่นล่ะก็ช่างมัน
หลักหมื่น เออ หลักหมื่นพู้นเดะ
เออ
ข้อยเลยว่ามันบ่จริง
บ่จริงก็ช่างมันเราก็เอาอยู่นี่ล่ะ
อันนี้สี่หมื่น เออ อันนี้ล่ะ นี่น่ะ นี่ ๆ ข้อยว่ามันไวดี แต่ว่าที่จริงแล้วบ่แม่นสี่หมื่นเดะนี่
เออ
มันสี่หมื่นเก้าบ่
มันว่าจั่งใด
เขาบอกว่ายอดดูตัว อันนี้ข้อยเฮ็ดบ่เป็น
ไม่ เวลาคลิปอะเนื้อหา
อ๋อเขาว่า อั่น
พิมพ์เข้าไปดู
จักจักมึงเต้นหยัง นี่เด้ ๆ ๆ มึงเต้นท่าไหนของมึงวะ
เออ โอ
แล้วหนังสติ๊กมึงพกมาทำอะไร
้
จั่งซี้
เออๆ
มัน มัน มันพกมาเฮ็ดหยังหั้นนะ
เออ
เออ
นี่ล่ะเราก็ว่าเอาจั่งซี้ล่ะ
เออ บัดทีนี้ล่ะ
เออ
บัดนี้คนเข้าไปเบิ่ง มัน
นี่ก็หมื่นนี่ก็หมื่นแล้วเด้เธอนี่ๆพู้น
มันก็หมื่นอยู่ มีแต่หลักหมื่นกว่าหมดนั่นล่ะมีแต่หมื่นหมื่น
เออ
แต่ว่าพูดถึงว่าของข้อยมัน
สิมันเป็นจั่งใดซั้นนี่
มันสิ มันสิเป็นเสมอไปหมื่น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 จั่งซี้
เออๆมัน
มันบ่ มันบ่ทั่งขึ้นคือเจ้าคือบั้งไฟแหม ของเจ้ามันขึ้นเที่ยเดียวบั้งไฟจ๊ว
อือฮึ เป็นแสนติ
ดขึ้นเลยเออ แต่กี้เจ้าสิอยู่จั่งซี้เนาะ
เออแต่กี้โอ๊ยข้อยแฮ่งท้อแท้
ของเจ้า ของเจ้ามันสินอนราบอยู่กับ
เออ
อั่น พื้นพระสุธา
บ่ไปไส
เออ เออ
ข้อยแฮ่งเหลือโตนชาติข้อยเนาะ
อืม บัดนี้มันขึ้นแบบนี้มันขึ้นแบบ
เออ
โอ้โฮ ขึ้นบ่เหลียวหลังเลยของเจ้า
ขึ้นบักจวดเลย
ขึ้นคักขึ้นแน่ขึ้นจนว่าข้อยตื่นเนาะป๊าด
อือ เออ
ข้อยเบิ่งของข้อย เอามาเทียบอยู่ข้างกันเนาะ มันสิ
เอ ไอ มันดันบ่เป็นจั่งซี้ ดันบ่
นี่ดัน
ทันตั่ว
อืม นี่แหละดัน
โดนโดนดันแม่นบ่
โดนดันเดะนี่
เออ เรา
อืม
มันบ่ เขายังว่าไม่แน่นอนนะ
เออ
เอ ไอ จะดันโดยที่เมื่อคลิปใดคลิปหนึ่งมันสิดัง
เออ
เห็นบ่ของปรีชาเนาะ
มันคือกันกับเฟซล่ะติ
เออ
อือ ๆ
คือกันคือกันแต่แต่มันก็สิเฮ็ดง่ายก่อน
อืม
อืม แต่ว่า
ติ
แต่ว่า
อือ
มันดีอย่างหนึ่งมันบ่ได้ก็มาคอมมงคอมเมนต์เนาะ
อันนี้
อืม
อันนี้ดี อันนี้ดี
มันก็คอมเมนต์อยู่เราบ่ได้เยอะแยะมากมาย
เออบ่ได้คืออันนี้
อืม อืม
อันนี้ลองบ่คอมเมนต์เบิ่งดูมันบ่ให้เราติงจักเม็ดเดะนี่ มันบ่ลื่นบ่ไหลเลยเหรียญ
แม่น
<laughs> คันเราบ่คอมเมนต์คันเราบ่ตอบ
เพิ่นกำลังปัง ก็มัน
เออ มันบ่ไปมาไสเลย
เปิดอีกช่องหนึ่งเดะเปิดอีกช่องหนึ่งอยู่
ติ
เปิดเปิดอีกแล้วเดะช่องหนึ่งเดะเอาคนละเครื่อง
อืม
เจ้าว่ามาสิข้อยเบิ่งบ่เป็น
ติ
ข้อยละต้องการแต่เนื้อหา ข้อยชอบเบิ่งแต่เนื้อหา
เฮ็ดสองอันก็ได้รายได้สองอันเอาเอา
อืม
เอา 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 เอาชื่อผู้เดียวบ่บัด
บ่ล่ะเนาะคนละอยู่
เจ้าคือโทรถามแม่ศรีแต่มันสองทุ่มกว่าแล้วสิไป
ฮะ
อือเขาทันได้มาเขาขึ้นสามทุ่ม
เบิ่งยามใด ก็รู้อยู่ เขาขี่รถคราวเดียวเองบ่
เออถ้าเขาตั่วเราบ่มีรถแหม
<chuckles>
เออคันคันกลางวันข้อยพาไปแล้ว
แม่นอยู่
อือเราบ่ได้ยากกับเขา
โอ๊ย ยามคืนจั่งใดสิมา ข้อยว่าเจ้าสิมาขี่มอไซค์เอาข้อยไห้ข้อยดอก
บ่ไปแล้วข้อยก็บ่ไป
เอ้ ย เอาตั้งแต่
เออ
จากนี้ไปบ้านท่าข้อยก็สิไห้แล้ว
เออเขาบ่ไปเขาบ่ไป
บัดนี้ออกจากบ้านท่าไปทุ่งใหญ่ข้อยก็ไห้
ก็ย้านเนาะ
เว้ย
ไผสิไปแหล้ว
อืม
ปังปุริเย่จั่งว่า
เราปังส่ำนี้ ผู้เขาดัง ๆ เขาสิปังส่ำใด
เขาแฮ่งได้หลายเนาะแต่สะออนเนาะแม่ติ๋มเนาะ
อืม อืม สะออนซุม
เออ
คนเบิ่งหลายมันก็ได้หลายเนาะ
เออช็อตก็ได้เดะบ่แม่นว่าบ่ได้
อืม
ปังปุริเย่ก็ยังว่า
ติเขาเอาห้าสิบติ
ห้าสิบคนก็ได้เออ
ได้แล้วเธอได้แล้ว
ห้าสิบคนก็ได้
ติ
ได้ได้โลดเออ
มันเปลี่ยนใจแล้วเอาเลย
บ่แม่นห้าร้อย แต่กี้ได้แม่นอยู่ห้าร้อยอยู่
อืม
บัดห้าสิบ
ติ
ห้าสิบก็ไลฟ์
มันมีโอกาสอยากให้คนเฮ็ดหลายๆไหมเธอมันอยากให้คนเฮ็ดหลายเธอเปิดใส่นำ
อืม
เออ
เปิดใส่หลายๆเครื่องเอาของอีหลวงมาเปิดใส่เลย
เดี๋ยวมื้ออื่นก่อน
<laughs>
อะไร
มีอยู่มีหลายเครื่องอยู่
ยามเราไลฟ์นั่นเราก็เอาเบิ่งเบิ่ง เราเอาเบิ่ง
อืม
สองรึสามก็ได้ เราเอาเบิ่ง
อืม
แล้วเราก็สิได้ เจ้าเฮ็ดจักชั่วโมงก็สิได้เท่านั้นชั่วโมง
อืม
<chuckles>
โอ๊ยปานว่ามีผู้อื่นเลยเถาะ
เอา
เอ้า ไลฟ์สดแหม
โอ้
อันนี้ก็ได้
<laughs> มันว่าวาจั่งซั้นเดะไลฟ์สด
ติ ลืมคิดพ้อ ลืมคิดพ้อ
เออ
ไอ้ก็ยังว่าตัว
บ้านเมียงอือ
ติ
มันสิผิดมันบ่ดีนะ
เออ
เจ้าของหั้นแหล้วตบมาแก่
<chuckles> พอแม่มๆอยู่ติ
นี่นี่นี่เด้แม่ต้อยนี่เห็นบ่อันเบิ่งหนึ่งมันมันมันบอกว่าสี่หมื่นสี่หมื่น
เออ เออ เออ
สี่หมื่นแปดบ่
เออ
บัดเราเบิ่งตัวจริงมันที่เขาประเมินเรียบร้อยมันสิหลายเท่าใดห้าหมื่นสองพู้นน่ะอันเด้
เออ เออ นั่นแหล้ว
อันจังว่าตัวมันบ่แม่นมันบ่แม่นหมายถึงที่ตัวที่ประสิทธิภาพของวิดีโอแท้ๆนี่
ว่าเป็นแสนละเซนบ่คะแม่ติ๋ม แสนละเซน
จักแสนละเท่าใดบุ
เออ
ขอบคุณทุกการรับชมคลิปนะคะ
นี่ เห็นบ่เออมันสิบอกว้าวช็อตของคุณเริ่มมีคนมันสิว่าจั่งซี้แหล้วเนาะของเจ้าก็ว่าจั่งซั้น
เออ เออ ล่ะ
ช่วงนี้เว้าดู๋
ข้อยเปิดมื้อวาน ข้อยเปิด
ลางหัวก็เปิดไว้ไหมเธอ
เปิดใหม่แหมเปิดวันที่
อืม
ที่ห้านั่น
อืม
มี ไทม์ไลน์ข้อยได้หมื่นกว่าบา อันนั้นแล้ว
นั่นเห็นบ่
เออ
เห็นบ่
ติ
real time น่ะ เออ
อืม
ตัว real time สิขึ้นหลายปานใดแล้วหั้น
เปิดเบิ่งได้ไหม
โอ๊ยบ่ทันได้ขึ้นดอกมันลงมันลด
เอ้า มันก็เที่ยวขึ้นเที่ยวลงล่ะ
อ้าวมันต้องมีเนาะเปิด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 เบิ่ง
เฮ็ดมื้อแรกได้เท่าใดบุได้ร้อยหกสิบเจ็ดสิบบัดนี้ลดลงเหลือเท่าใดบุข้อยบ่ค่อยได้เฮ็ดคลิปข้อยบ่ค่อยได้เฮ็ด
บ่แม่น
เปิดเบิ่ง real time
เดี๋ยวเบิ่ง
เออ
real time
real time
ไสเปิดตัวใดข้อยบ่รู้
เข้าไป AdSense
เดี๋ยวเด้อ
อืม เข้าไป AdSense ให้แม่ติ๋มนั่นบ่
เข้าหน้าบ่
เออ
จั่งสิได้ยิน
ไสตัวใด
เข้าไป AdSense แล้วก็เข้าไป
เพื่อนเขาสิ
อั่น เข้าไปตัว ตัวตัวกลางหั้นนะ dashboard กลาง
มีตาแตก ตาแตกหน้า
หึ
ตัวกลาง
แตกหน้าแตกเด้อ
<chuckles>
อิ๊วหัวเด้บัดนี้
มันเพลงเขาเดะบัดนี้
ตัวนี้บ่ตัวนี้บ่เธอ
บ่ อยู่ทางใต้พู้น
บ่ของข้อยมันอยู่เทิงแม่นบ่
เออเออ
เออนั่นน่ะนั่นน่ะ
ๆจิ้มเข้าไป
ของข้อยมันอยู่เทิงแหม
อืม
ติ เอ้า คือเป็นซั้น
อ้าวมันบ่คือกัน
ติ
อืม
เบิ่งให้เลาแหน่ แถวนี้
มึงดูตัวใด
เหมือนคนก็เขามากดไลก์ตั้งหลายเขามาชม
คือกัน เออเม้นให้เขาแหน่เถาะ
เธอเธอต้องต้องตอบเขาเจ้าแหน่เด้อเขากดไลก์มาเธอกดไลก์กดหัวใจ
เออ เออ กด
เธอก็กดหัวใจปั๊บมันมันจะได้เข้ามาหาเจ้าของพู้นน่ะเขากดคอมเมนต์ให้ป๊า
เออแล้วก็กด เออ ก็เฮ็ดแหน่เถาะ
แม่นหมดล่ะ
ดเออ
เออ
อืม
มีแค่นี้ล่ะแต่ว่า
บ่ได้ตอบ
หั้งบ่หลายต้องตอบอยู่เธอว่าซั้น
ตอบตั่ว
อืม
เธอบ่มีเพื่อนประจำเดะ
อืม
อันมันก็สิมีหมู่เห็น เราตอบไปเราสิเห็น
ติ
อือ เม้นให้ปั๊บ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 โลด
เอาใช่แล้วบ่แม่นตัวข้อยละข้อยละงงเลย อันนี้ พันห้า อิหยังเนี่ยผู้ติดอิหยังผู้ชม
พันห้า
โอ้มีผู้ชม
อืม
ใส่เบิ่ง อั่น real time ดู real time มันเบิ่งตรงใด นี่ๆกดตรงกลางนี่ๆๆเออนั่นแหละ
ข้อมูลวิเคราะห์
เออ ข้อมูลวิเคราะห์นี่น่ะ นั่นดิ
นี่เด้ real time เรา
ปีนขึ้นไป นั่นดิแม่
นี่เด้ร้อย ร้อยห้าสิบเก้า
เออ
นั่นนั่นส่ำนั้นหนึ่งข้อยบ่ได้เทิงบ่ค่อยได้ส่งบ่ค่อยได้เฮ็ดนะเดี๋ยวนี้นะ
เออ ก็ลงไปลงไป
ข้อย ข้อยมาได้อั่นข้อยมาได้อั่นเฟซอั่นอ่าเนื้อหาอั่นข้อยก็เลย
ติ
เลยบ่เลยเลย
ลงแต่อันนี้มันเงินเหรียญมันแล่นขึ้นดีเดะข้อยเลยคุมแต่อันนี้ข้อยบ่ได้เฮ็ดนี่
เลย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  เลยสนใจแต่ Facebook
ติ
เอออันนี้ส่งเทื่อละคลิปลางเทื่อมื้อหนึ่งสองมื้อจั่งได้ลงเทื่อหนึ่ง <chuckles>
วิดีโอเดะบัดได้ลงบ่
บ่
โอ๊ย
อืม
เฮ็ดบ่ได้หยังดอกเนาะเขาต้องลงตั่วเนาะเธอต้องให้ครบ
เอ้าก็เฮ็ดแหน่ซั้นดอก
ก็ยังว่าบ่ได้
เฮ็ดจ้ะเออ
วันละอัน
เฮ็ดนั่นล่ะ
เออ
คันบ่มีคันหายากก็ต้อง
มันหาง่ายง่ายหนึ่ง
อืม
มันบ่ได้ยาก
หาง่ายอยู่ยามเวลาเราลงเมเฮ็ดอยู่หลายอยู่เดะล่ะเธอกดเบิ่งติล่ะ
นี่เด้นี่เด้นี่เด้นี่
กดเบิ่งมันหลายคลิปอยู่ที่ลงไปวิดีโอน่ะ
นี่เด้นี่เด้
เออ
เจ็ดร้อยอยู่เดะนั่น
หลายอยู่
เออ
พู้นคนรอยอดดูเลาดีอยู่เดะ
พู้น
เออ
พู้นเบิ่งเบิ่งยอดยอดดูเลา
ลงไป
เออ
พันสอง เธอ
เออ
นี่
อืม
ยอดดูนี่เธอ พันสอง คลิปนี้เนาะคนเบิ่งพันสอง
อืม
คลิปนี้เบิ่งเก้าร้อย
เพิ่นว่าจั่งใดนั่นคือบ่เห็นหุ่ง มาแวะทักทาย
นั่นดิ
จ้า
ยอดเบิ่งหลายอยู่
เออนี่นี่ พันสอง อันนี้แปดร้อยเด้มันเรียงมา
อืม
ขอบคุณค่ะ
ยอด
มีแปดพันนี่คนเบิ่ง
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ยอดดูมีแต่ห้าร้อยขึ้นหกร้อยขึ้น
หลายอยู่ตั่ว
เออ หั้นแหล้ว
อืม
นี่เด้เธอ
ขอบคุณค่ะ
แปดร้อยอืม
ยอดดู
แวะมาทักทายยามแลงค่ะ
คนติดตามทันใด
จ้ะ
นี่ short short เธอ
ขอบคุณหลาย ๆเด้อ
short นี่มีคนเบิ่งอยู่ พันสอง
เออ
อืม
คลิปสั้นนั่น
อืม
เออมันสิมีอยู่เรื่อยๆเออบัดคลิปนี้เด้บัด
คลิปยาวก็ยังเบิ่งอยู่เออ เออ
คลิปนี้ก็มีคนเบิ่งอยู่ร้อยเก้าร้อยกว่า
เออ พู้นน่ะ
อืม
ผู้ติดตามสามคนเขาบวกผู้ติดตามพร้อมบัดนี้
เออ
ติคลิปนี้ติ
<chuckles>
เออผู้ติดตามคัน
อืม
อืม
คันมีคนคลิปใดก็เราก็แต่เบิ่งเออคนเบิ่งอันนี้คนเบิ่งแปดร้อย
มี มีจักซับเออมี เขาเอิ้น Subscribe อันนี้
เออ
เขาเรียก
ผู้ติดตามก็หนึ่งเออเห็น
บวกอืม
Subscribe เออ
บ่ ยอดดูเท่านี้คลิป
มันมาเทื่อละน้อยพอนะพอมัน
เออ
เออ
นานเลยฮอดพันละ
นี่เด้นี่เด้
เออ
เออมันได้ห้าร้อย
ถ้าเรามันเราก็แตะขึ้นไปเรื่อยแตะขึ้นไปเรื่อยมันสิมีเรื่อย
สี่ร้อยห้าร้อย
เราไลฟ์สดนี่ก็ได้หมู่เดะ
ติ
เออ คันผู้ใด เขา เขาเบิ่งเรานี่หน้าฟีดนี่ คันบ่ได้เป็นหมู่นี่มันสิมีแต่คำว่าติดตามแม่นบ่ เขาก็สิกดติดตามเราอือ
อืม ติ อืม
มันก็สิได้
เดี๋ยวข้อยสิเริ่มไลฟ์แล้วซั้นว่าจั่งซั้น
ได้หมู่เออ
ได้แล้วคันว่าจั่งซั้นนี่ล่ะคันนี้คนเบิ่งให้
เออห้าสิบคนได้แล้วเออ
ติ
เห็นบ่เห็น
เออนี่ล่ะยอดเบิ่งคนเบิ่ง
เราก็ได้ ยี่สิบสองคน
นั่น
หือ
แล้วเราเฮ็ดอยู่นั่น
เฮ็ดมื้อวานมื้อก่อนนี่ได้ยี่สิบสอง
ติ
เออ
ติดตามอะ
ก็ซับได้ยี่สิบสอง Subscribe
อืม
อืม นี่ล่ะติดตามนี่ล่ะ เขาเรียก Subscribe ค่ะ แม่ต้อย Channel โอ๊ย ตามให้แหน่
แม่ต้อย Channel บ่
เออ แม่ต้อย Channel
มันสิพิมพ์บ่พ้อแหล้วมันทันได้ดังเนาะ
ได้ มันก็พ้อเบิดล่ะว่าแต่ลง
โอ๊ยลองเบิ่งแล้วคนหายากคือสิตายนี่
อืม
ยามแหม
นอกจากเอาโทรศัพท์เครื่องนี้มาเบิ่งแล้วก็กดเข้าไปทางใน
เด้ นี่ๆ
อืมอีหลีค้นหายากยาก
อีหลีแต่กี้เนาะหาเจ้าว่าซั้นหาเจ้าบ่พ้อเออ
อืมมันหายากจนว่า เอ้าแม่แตง ยังบ่ได้ติดตามข้อยเดะ
อีหลีว่ะ
อือ ข้อยยอมเลยเพื่อนดังข้อย
<laughs> บ้านเมียงเชียงของอีหลีติ
อืม จักกะเดา
อ้าว น้าต้อยข้อยติดตาม บ่ทันติดตามเจ้าเดะนะ
เออ
สวัสดีจ้า
กดเถอะแม่ กดติดตามให้หั้นแหม ติดตามนี่
กดบ่ได้มันบ่มีไอ้นั้น
นี่แหมนี่ เออค่ะ
เออสิกดเฮ็ดอันนี้แล้วก็สิกดให้ดอก
ว่าติ จักยี่สิบนาทีก็ได้แล้ว หรือจักนาทีแล้ว
เออ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อ ขอบคุณหัวใจกอด ๆ จ้ะ
มีแต่ขอด ๆ เด้
สวัสดีจ้ะ
ข้อยข้อยเว้าบ่คือกันเนาะ ข้อยมีแต่ อ่า ขอบคุณผู้ที่ส่งหัวใจให้ปะล่อปะแล่สามดวง <laughs> มันสิเว้าบ่คือกัน
<laughs> เออ
นี่เด้อเธอนี่เด้ เด้ เด้ หัวใจอั่น อัน
ไส
เจ้าเอิ้นว่าหัวใจขอดๆติ
หัวใจกอด ๆ
เออ
ติไส
ตั่ว
ของข้อยสิเอิ้นหัวใจปะล่อปะแล่
<laughs> เจ้าหยังตั้งชื่อเนาะ
มันสิเว้าจั่งซี้ตลอด ตั้งเองเรา
ติ
แต่ว่าเจ้าก็ขอดเนาะ
คือหัวใจกอด
ข้อยก็บ่เคย
ๆอืม
หัวใจกอดๆ ข้อยก็มีแต่ว่าข้อยสิเฮ็ด
อืม
นี่บ่ นี่หวา
เออข้อยสิเฮ็ด
อืม
อืม
จั่งซี้ล่ะ ขอบคุณหัวใจปะล่อปะแล่นะสาม
อืม
อืม
ดวงขอบคุณ
ขอบคุณหัวใจกอด ๆ ค่ะ เพื่อน
หัวใจกอดๆหัวใจปะล่อปะแล่
เออ เน้นกอด ๆ หัวใจตั่วนะ อืม
เฮ็ดตาปะล่อปะแล่แหม
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้ มื้อนี้ บู๊ย มาเล่นนำ
เขาบ๊ายบายแล้ว
แม่ติ๋มบ้านสวนจ้ะ
เขาบ๊ายบายแล้ว
อืม บ๊ายบายก็ไปตั่ว
อืม บ๊ายบายส่งจูบโอ้
เด้เด้เด้ เออ
หน้าคือเต็มแต่ว่าแม่ติ๋มบ้านสวน
อืม
<laughs> หาใครอุลูอยู่ติ
เบิ่งติล่ะเอ๊ะ เอาไปคือหน้าใครแต่ละหนิ
<laughs>
เบิ่ง เบิ่งยายต้อยหน้าใคร
ไม่
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทุกคน
เขาไม่อ้วนเท่าเธอนี่
เดี๋ยวฉันอ้วนนะ
อา
ระยะนี้ฉันอ้วนมากแล้ว หน้าตึมๆเลย
<laughs> ถ้าจะว่าหน้าไข่ฉันยังคัก <laughs>
หน้าไข่
เวลา
ซุมเจ้าหน้าไข่
ตอน
ว่าเป็นบักอือเนาะ <chuckles>
<laughs> ตอน ตอนข้อยกรีดยาง
อ้วนไง
เออ
กรีดยางที่ข้อยบ่อยากพากย์
เออ
หน้าข้อยเหลืออยู่ส่ำนี้ล่ะ
อาก็ตามมาสิ ตามมาสิ
เอ้า จึงว่าต้องได้ค้นหา
อ้าว ตามมาก่อน
มาจั่งใดก่อน แม่ต้อย
อ้าวยังบ่ติดตามกันติ
แม่ต้อย Channel บ่
บ่ อันใหม่เพิ่นแหม
อันช่องใหม่ค่ะ
อันใหม่แหม
โอ้
อันนั้นเขาติดตามแล้ว
อันอันนั้นมันตามติ
ติ
จั่งใดจั่งว่ามันตาม
ถามว่าเพื่อนติดตาม คันว่าอยู่นี่ยามใดก็มีแต่ว่าบ่มี
เออ
Wi-Fi บ่กล้าใส่แหม บ่กล้าใช้ Wi-Fi เดือน รายเดือนแหม
เออ
ไปยามใดก็เราบ่มี Wi-Fi เดี๋ยวเรากลับบ้านเราสิตามไป
ก็แล้วจัด
จด
อืม
เรียบร้อยแล้วล่ะติแต่เรานี่เบิ่งให้ทุกคลิปเด้อ
อืม อืม
เบิ่งตลอด
มันก็เห็นเม้นต์อยู่เนาะ เห็นไหม
แม่ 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 แม่ต้อย Channel ติ
แม่ต้อย Channel เออ แม่ต้อย Channel
บ่แม่ต้อยบ้านสวนบ่
ไม่ <chuckles>
ต้อยบ้านสวนมาทางพี้เด้อ
แม่ต้อย
อ้าว อันอันเฟซว่าจั่งใดนั่น แม่ต้อยข้อยสิตามให้มื้อ
ต้อยบ้านสวน
ต้อยบ้านสวน เออ เดี๋ยว เดี๋ยวข้อยสิกดตามมาดอก เขา
กดตามตอนนี้โหลดขึ้นไลฟ์สดแล้วน่ะ มันสิได้เลย
เออ แม่น
Channel
อืม Channel เดี๋ยวมันก็ขึ้นมา
เป็นหยัง
เดี๋ยวข้อย ข้อยออกไลฟ์สดเด้อ
เออ ออกไลฟ์ซะก่อน
เดี๋ยวให้มันได้ยี่สิบนาทีก่อน เราได้สิบแปด
นั่นเห็นบ่ มันสิหายากคือสิตาย
อืม เออ โค โคดหม้องหั้นล่ะ
Channel
เออ
Channel
มันลดลงตั่ว
ค้นหาบัดนี้
อัน อันอันนี้แต่กี้สิสองร้อยแล้วเดะ
เออ
อ้าวขึ้น
นี่
ขึ้นเด้ออ้าว
ดี
คือขึ้นไวแท้
เวลา
ป๊าของเจ้าขึ้นไวเนาะ
เออ นี่
นั่นติดตามได้เธอแล้วเราเฮ็ดช่องที่สอง
ติ
หัวก็มีเบิด
เจ้าไปเบิ่งคลิปข้อยเป็นหยังคะวันนี้
ติ
อืมแม่ติ๋ม
เดี๋ยวข้อยเบิ่งก่อนนี่เลามีผู้ตามสามสิบสามคนแล้วเห็นบ่เลาเฮ็ดสองมื้อแหม
อ้าว
ติ
เออ
เพิ่น
ว่างหั้นยี่สิบ
เราคือติดตามไวแท้
นั่นสามสิบสามอะ
อือสองมื้อ เฮ็ด เฮ็ดมื้อวันที่ห้า
อ้าว
อืมชื่อใหม่แม่นบ่
เออห้าหกเจ็ดแปด
รึอันเก่ารึชื่อเก่า
เออ ไม่ ก็คนละยุทธ
ห้าหก สองมื้อ
อันนี้เด้
อันนี้แม่ต้อยบ้านนอก
เออ
อ๋อ นี่เด้
อันนี้แม่ต้อย Channel
นั่นเด้
อ๋อ
เออ
เราเราปังเราต้องเปิดสอง
ติ ติ
กำลังดังมาแล้ว โอ้ ติดแล้วแม่ได้นะ
เอาติดตามแหม
เอากดให้เขา
นี่ เครื่องนี่
เครื่องนี้มันก็บ่มีเน็ต เอามาสิเอาใส่เน็ตให้สิตามให้เดี๋ยวนี้
เอา ก็เน็ตอันเดียวกับนี่ล่ะ
เออ นี่แหละ ใส่
แตะติล่ะ เลื่อนมาเข้า Wi-Fi
โอ้ย เฮ็ดบ่เป็น
โอ้ย เติมเงินแหน่ซั้นดอก creator ก็ดาย
เอาตัวนี้มาติดตามข้อยพร้อมเด้อ
เออเอาสิติดตามสอง
อืม
เอา
อืม
อันนี้ทันได้ตามเดะนั่น
อืม
มันเปิด มันให้เปิดใหม่แหมแม่ติ๋ม
เฮ้ย
ได้แล้วของเจ้าแหม โอ้ มันสิปังเป็นดังอีกแล้วเนาะบัด
อืม
สองอันเอาไปเลย แต่ว่าข้อยย้านข้อยปวดหัว
อันหน้ามันแหมหน้ามันแหมยายต้อย
ฮะ
ที่สิไปออกเว้าบ่ค่อยถนัด
ตัวนี้
เดี๋ยวยี่สิบกัน
ย้านห่าเที่ยเว้าบ่ผิดเนาะ ห่าเที่ยเราเว้าพลาด
เออ <laughs>
เอารหัส
เออ
เด้อ
รหัสหยังเกาะ
รหัสศูนย์เก้าสาม
เออ
ศูนย์เก้าสาม
ห้าศูนย์สอง
ห้าศูนย์สอง
สองหนึ่งแปดสอง
เออเดี๋ยวข้อยติดตามให้
สองหนึ่ง
เดี๋ยวออก
แปด
ให้มันพอยี่สิบทีก่อน
สองเชื่อมต่อ
ข้อยบ่มั่นใจหมู่แหม
โอ๊ย
เพื่อนข้อยแหม ข้อยอุกอั่ง ไปขายยางยามใดบ่มีสัญญาณจักเที่ยตำบ่ได้
เอาเข้าแล้วเอา
ข้อยละอุกไปพ้อกันซุเที่ย
เดี๋ยวข้อยติดตามให้
อืม
คนไม่จริงใจนะ มาแล้วเนาะ
พิมพ์
มาแล้วเนาะ แม่ต้อยต้อย
แม่ต๋อยบ้านสวน
แม่ต้อยบ้านสวนสิว่า
ก็สิขึ้นโลดเนาะ
อืม
พู้นน่ะ
แน่
พู้นไลฟ์สด
เอาไป
ของเธอน่ะไปแล้ว
เอ้า มันคือเป็นลาย ๆ จั่งซี้หั้น
เอามัน อันมันจักมันเป็นหยังล่ะ
อ๋อ
เด้ เด้
บัดของเจ้าเตียง
ไปเข้าไป
เอาแล้ว เดี๋ยว
อ้าว
มันมาพี้อยู่เนาะ
มันใช้สองเครื่องโอ้ จัก
เออ
อืมอืม
แม่นลายแรง
<chuckles> ค้นหากันเด้อ แม่ต้อยบ้านสวนเนาะ
อืม
แม่ต๋อย
ว่าจิแม่นมอเตอร์ไซค์ผู้ใดบุคันนี้ขึ้นได้ยินแต่แท้
เออ โอ้ย ร้อน มาอาบน้ำอีกแล้ว แม่ต๋อยบ้านสวน
วิดีโอข้อยก็หลายคลิปอยู่พู้น เรียงใส่หลายเดะล่ะพู้น
เออ ก็หลายอยู่ส่ำนั้นก็เฮ็ดอีกซั้นตั่ว
แม่น
ก็จั่งว่านี่ล่ะ ข้อยบ่ได้ลงอีก
เฮ็ด
คันได้ไลฟ์สดแล้วได้โลด
เออเฮ็ดตั่ว เออ เฮ็ดเฮ็ด
อืม
เฮ็ดวิดีโอนั่นคือเป็นเสาหลักเลยเดะ
อืม
อืม
เราสิปลูกเรือนต้องวิดีโอเป็นวิดีโอแม่ต๋อยบ้านสวน ติดกันเลยบ่ ติดกันเลยนะ
หือ
ติดกันเลยเนาะ
เออ ๆ ๆ
สวน
แม่ต๋อยบ้านสวน
นี่เด้ขึ้นมาแล้วนี่ บับไปนี่
อืม
อืม
เด้
ติดตาม
ตามอืม
นั่น
เรียบร้อย
เอาแม่ติ๋มบ้านสวนบัดนี้
อืม
เออ ไม่ติด เอาเฮ็ดเอา
อืม
ก็สิออกจากนี้กันติดตามให้
เออออกซะก่อนมันจั่งค่อยสิเว้าได้
เออ
ไสล่ะ ข้อยละลืมคาวเลยบัดนี้
อันนี้ Android
เออ เห็นว่ามันทังเห็นได้มันเฮ็ดให้เจ้าของปวดประสาทเห็นบ่
เออ
โอ ม
กราบสวัสดีซุผู้ซุคน ฝากกดไลก์กดติดตาม กดไลก์กดแชร์ด้วยจ้า ยายต้อยบ้านนอกขอลงไลฟ์จ้า ไลฟ์นิดหนึ่งเอาคิดฮอดหมู่เด้อ อยู่ดีมีแรงเบิดซุผู้ซุคน มาเล่นนำหมู่มาเล่นกับแม่ติ๋มบ้านสวน แม่ต้อยบ้านสวนมื้อนี้ เป็นนิมิตหมายอันดี สิไปเบิ่งหมอลำซิ่งพะนะ ชิลๆหน้าร้านหาผู้บ่าวว่าซั้นส่ำน้อย
เอ้ ย
บัดค่ะ
อย่าเว้าไปซื่อซื่อเด้อ